หก ซึ่งวันนี้ ทางวัดศรีชมพูตื้อของเรานั้นได้จัดงานเทศกาลนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่บริเวณ
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
วัดหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะครับบ้านนาโมงบุญเดือนสี่วัน
หกสิบหก ณ วัดศรีชมพูองค์ตื้อบ้านน้ำโมงตำบลน้ำโมง
คืนสุดท้าย นะครับ เก็บภาพบรรยากาศ
อำเภอท่าบ่อ
นะครับเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้อง
จังหวัดหนองคาย
นะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่าอยู่ต่างประเทศได้รับชมกันนะครับ
ซึ่งจัดงานระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ด
นี่ครับเป็นงานมื้อสุดท้ายครับพี่น้องครับ
มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกขึ้น
งานนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อบ้านนาโมง
วันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วที่
นะครับนี่เป็นบรรยากาศรอบ บริเวณวัดนะครับมื้อสุดท้ายมื้อแลงนะครับพ่อๆครับหมอลำคณะเพชรลำเพลิน
ทางวัดศรีชมพูองค์ตื้อนั้น ได้จัดงานขึ้น
นะครับสอดแจ้งครับพี่น้องครับ
บรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน
เดี๋ยวไปเบิ่งบริเวณ
ก็ได้หลั่งไหลเข้ามากราบ
บรรยากาศนะครับบริเวณรอบงานนะครับ
ขอพรองค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้ออยู่ด้านบนอยู่วิหารญาติโยม
จองพากันไปเบิ่งครับ
ญาติโยมท่านไหนมาถึงแล้วก็
ท่านไหนมาถึงแล้วก็ บูชาดอกไม้ธูป
บูชาดอกไม้ธูป
ก็จะ
เทียน
เทียน
มี
แล้วก็
แล้วก็นำ
นะครับงานกาชาด
นำไปกราบไปสักการะ
กราบไปสักการะ
สอยดาวนะครับ
องค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อ
หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้ออยู่บริเวณ
นี่บริเวณรอบงานนะครับ
วิหารคดบริเวณ ข้างในวิหารนะครับ ส่วน
นี่ครับ
ธูปเทียนนะญาติโยมก็ให้จุดที่บริเวณด้านล่าง
มีสอยมีจับฉลาก นะครับรางวัลใหญ่ก็มี
แล้วก็แผ่นทองญาติโยมก็ให้ติดที่องค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อจำลองบริเวณด้านล่าง
มอเตอร์ไซค์นะครับ มาด้วยครับพี่น้องนะครับผู้ใดที่มากราบนมัสการหลวงพ่อพระเจ้าตือละมง
ญาติโยมก็จะนำขึ้นไป สักการะไปแก้บาตรแก้บนที่บริเวณวิหาร
นะครับตอนนี้ยังทันนะครับ
ที่หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนั้นประดิษฐานอยู่นั้นก็จะเป็นพวงมาลัย
คืนสุดท้ายนะครับ บุญเดือนสี่บ้านเฮาครับพี่น้องครับ
เป็นดอกไม้หรือว่าสิ่งของที่ญาติโยมนั้นได้นำมาแก้บาตรแก้บน
เดี๋ยวพายาง ยางเบิ่งรอบงานบริเวณงานนะครับ
หลังจากที่ญาติโยมนั้นได้เข้าไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อแล้วไปแก้บาตรแก้บนไปขอพรแล้ว
บรรยากาศบริเวณรอบงานครับตอนนี้ จะพายางไปเบิ่ง
ญาติโยมก็จะเห็นว่าทางวัดเรานั้นมีจุดที่ญาติโยมนั้นได้ทำบุญกันหลายต่อหลายแผนก
นะครับเพิ่นตั้งเวทีหมอลำ นะครับอยู่บริเวณหลังวัด
แผนกที่หนึ่งเลยญาติโยมเดินลงมาก็จะเห็นว่า
คนกำลัง นะครับลังเข้ามานะครับตอนนี้
มี พระภิกษุ สามเณรนั่งอยู่ตรงนั้นญาติโยมก็เข้าไปร่วมทำบุญได้เลยไปซื้อกระเบื้องซื้อที่ดิน
นี่เป็นบริเวณรอบงานนะครับ
ถวายวัด ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมีแผนกของการทำบุญตักบาตรวันเกิด
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัส
สินค้าของขายหลายครับพี่น้องครับปีนี้นะครับหลังจากห่างหายมาเป็นเวลา
บดี วันศุกร์วันเสาร์วันราหู
สาม
ถ้าญาติโยมท่านไหนที่จำวันเกิดของตนเองไม่ได้ก็ให้
สามปีนะครับหลังจากโควิด นะครับปีนี้ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับได้มีการจัดงานนะครับ
ไปตักบาตรวันศุกร์ตอนกลางคืนหรือว่าวันราหู อันนี้จะเป็นการทำ
มื้อนี้นะครับเป็นหมอลำนะครับคณะดัง นะครับหมอลำเพลิน นะครับคณะ หมอลำเพชรลำเพลิน นะครับของแม่พรพิรดี อ่ะเดี๋ยวเขาพาไปเบิ่ง นะครับบริเวณ หน้าเวทีหมอลำนะครับกำลังตั้ง นี่ก็จะเป็นสินค้านะครับ ของขาย มาละพี่น้องนะครับ ฝั่งกำแพงนครเวียงจันทน์ พี่น้องฝั่งลาวกำลังนะมาปูสาด นะครับ จับจองบริเวณพื้นที่เบิ่งหมอลำนะครับ ตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งนะครับ มื้อนี้คาดว่าคนจะหลายนะครับมื้อนี้ เพราะว่าเป็นคืนสุดท้ายแล้วเป็นหมอลำดังนำนะครับอ่ะพี่น้องคนมาแล้ว <laughs> เต็มเลยครับตอนนี้ครับหมอลำกำลังตั้งนางล้าน ไปเป็นบริเวณหน้าเวทีนะครับรถก็กำลังเข้า นะครับรถกำลังเข้า หมอลำก็กำลังตั้งนะครับเวที นะครับคนก็เริ่มเริ่มลังมาแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ พี่น้องจากฝั่งสปปลาว นะครับ เวทีไงครับเมื่อนี้ <laughs> สอดแจ้งหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับ เป็นบริเวณหลังวัดนะครับ วันนี้น่าจะมีไลฟ์สดนะครับทีมงานอินดี้สมัย นะครับเพิ่นจะมาไลฟ์สด นะครับของคณะหมอลำ พี่น้องกำลังลังมาปูสาด กำลังเดินสายไฟนะครับตอนนี้ หลายหลายครับพี่น้องจากฝั่งสปปลาว กำลังลังมาครับตอนนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวมื้อแลง นะครับเรามาถ่ายบรรยากาศนะครับหน้าเวที นะครับให้ได้เบิ่งอีกเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากติดตาม ช่องหมอผี Channel นะครับอัปเดตนะครับบรรยากาศ งานประเพณีต่างๆนะครับแล้วก็ คอนเทนต์ต่างๆนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับพ้อกันใหม่มื้อแลงครับ